สวัสดีครับ FC ช่องไก่สตอรี่นะครับ คลิปนี้ก็จะพามายาม กับดัก นกนะครับผม วันนี้มันมากๆเลยนะครับ นี่น่าจะเป็นนกเอี้ยงนะครับ นกที่เรากินไม่ได้เราก็จะปล่อยนะครับผม ครับอันนี้ครับตัวหนึ่งครับผม อันนี้ครับ ผมซูมให้ดูนะครับผม ครับ นู่น ทางนู้นตัวหนึ่งนะครับผม น่าจะเป็นนกเป็ดน้ำหรือเปล่านะครับผม แล้วก็ด้านนู้นนะครับตรง ใต้ต้นไม้ เดี๋ยวผมจะพาไปดู ใกล้ๆนะครับผม เดี๋ยวจะซูมให้ดูนะครับผม นี่อีกหนึ่งตัวนะครับ นกตัวนี้ก็ ตัวร้ายเหมือนกันนะครับคุณพ่อบอกนะครับว่าเพราะว่าปากเขามันใหญ่นะครับเขาชอบ มา จับปลาเรากินนะครับผม ครับตาข่ายผมก็ ใส่ไปประมาณ3อันนะครับ ครับผม เดี๋ยวแพนให้ดูนะครับ ก็ว่าจะใส่เพิ่มอีก1อันนะครับผมเนาะ พี่ท่านใดนะครับที่กำลัง เจอปัญหานะครับ นกเป็ดน้ำ พวกนกกินปลานะครับ มาลงจับกินลูกปลาเรานะครับก็ลองซื้อ ตะข่ายดักนกมาใส่กันดูนะครับผม ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับ อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามนะครับเพื่อไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากทางช่องนะครับผม